ทางโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่นนะคะก็ได้จัดงานกิจกรรมวันเบาหวานโลกขึ้นนะคะเพื่อให้ผู้ป่วยและผู้ที่สนใจนะคะได้ตระหนักถึงความสำคัญในการดูแลตนเองนะคะเพื่อป้องกันและลดความเสี่ยงนะคะรวมถึงการดูแลตนเองแล้วก็การรักษาจากโรคเบาหวานด้วยนะคะสำหรับในวันนี้นะคะดิฉันได้รับเกียรติค่ะจาก นายแพทย์ธวัชชัยวานิชากรนะคะผู้อำนวยการใหญ่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่น
ทางโรงพยาบาลเอง มีความตระหนัก ถึงผู้ที่ป่วยเป็นเบาหวานและผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงในโรคเบาหวาน เราจะทำยังไงที่จะต่อต้านเรื่องโรคเบาหวาน ให้เกิดกับคนไทยให้น้อยลงให้ได้นะครับ
วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของโรคเบาหวานแล้วก็ภาวะแทรกซ้อนที่เกิดกับระบบประสาทนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นขอถามอาจารย์จงกลก่อนเลยนะคะเพื่อทราบข้อมูลเกี่ยวกับโรคเบาหวานนะคะว่าโรคเบาหวานเนี่ยจริงๆแล้วคืออะไรคะคุณหมอคะ
โรคเบาหวานก็เป็นโรคของความผิดปกตินะคะที่เขาเรียกว่าการใช้สารอาหารของร่างกายได้แก่น้ำตาลไขมันอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็โรคเบาหวานมันก็เกิดจากความบกพร่องของของร่างกายที่ว่ามีอินซูลินไม่เพียงพอหรือว่าร่างกายมีฤทธิ์ต่อต้านอินซูลิน ก็มีเบาหวานก็แบ่งชนิดเป็นชนิดที่หนึ่งที่สองนะคะชนิดชนิดที่หนึ่งก็เป็นเบาหวานในเด็กที่ขาดอินซูลินโดยสิ้นเชิงสำหรับในผู้ใหญ่เนี่ยก็คือทั้งขาดอินซูลินแล้วก็มีความต้านต่อฤทธิ์อินซูลินด้วยอะค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวมาถามอาจารย์วันชัยบ้างนะคะว่าสาเหตุเนี่ยที่เราเกิดในเรื่องของปัญหาระบบปลายประสาทที่มีปัญหาจากโรคเบาหวานเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะคุณหมอ
คือโรคเบาหวานเนี่ยผมต้องเกริ่นก่อนนะครับว่า จะเกิดอยู่ทางระบบประสาทอยู่สองอย่างด้วยกัน คือเรื่องเกี่ยวกับชาตามแขนขากับโรคอัมพาตอัมพฤกษ์
ค่ะ
นะครับ คนที่เป็นเบาหวานแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดอาการชามากกว่าคนปกติแน่นอนอยู่แล้ว หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมาด้วยเรื่องอาการชาแล้วหมอตรวจพบก็ได้
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่แล้วคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยประมาณสักสองปีขึ้นไปเนี่ยก็จะเริ่มมีอาการชาหรือมีปลายประสาทเสื่อมแล้ว
ค่ะ
มากกว่าคนปกติ
ค่ะ
เพราะว่าระบบประสาทของเราเนี่ยโดยเฉพาะปลายประสาทเนี่ยก็ต้องการ ขบวนการเผาผลาญอาหารของร่างกายมาเกี่ยวข้อง งั้นถ้าเกิดว่ามีความผิดปกติของกระบวนการเผาผลาญอาหารของร่างกายเนี่ยก็เกิดถ้าน้ำตาลในเลือดสูงก็จะมีภาวะพิษต่อระบบประสาททำให้ระบบประสาทเนี่ยทำงานผิดปกติไปก็คือการสื่อนำระบบประสาทเนี่ยมันช้าลง
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ
งั้นการรับรู้ความเจ็บปวด ก็น้อยลงก็เกิดมีอาการชาตามร่างกายโดยเฉพาะปลายเท้า
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า
ปลายเท้าจะเป็นอวัยวะที่จะชาเป็นแรกๆหรือเปล่าคะ
เพราะว่าลองเอาลองชูมือกับชูเท้าเนี่ย
ค่ะ
คือเส้น
ชูไม่ได้
เท้าชูไม่ได้คือคือเท้าเราเนี่ยกับมือเราเนี่ย
<laughs> ค่ะ
เส้นประสาทจากจากไขสันหลังเนี่ยไปยังปลายเท้าเนี่ยมันยาวกว่าปลายมือ
อ๋อเส้นประสาทมันที่เท้ามันยาวกว่า
ใช่ครับงั้น ตัวเซลล์เนี่ยมันอยู่ในในไขสันหลัง
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีอาการความผิดปกติของของระบบเบาหวานหรือว่าความผิดปกติของสารพิษในร่างกายเนี่ย
ค่ะ
มันจะแสดงอาการที่เท้าก่อน
เมื่อกี้เราพูดถึงภาวะแทรกซ้อนในเรื่องของระบบปลายประสาท ทีนี้เนี่ยโรคเบาหวานเนี่ยมันสามารถเกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆได้เยอะเลย จะถามอาจารย์ว่าภาวะแทรกซ้อนที่สำคัญเนี่ยที่ผู้ป่วยควรจะดูแลตนเองเนี่ยจะมีอาการอะไรบ้างคะคุณหมอ
คือคือโรคเบาหวานมันก็เป็นมีภาวะแทรกซ้อนน่ะนะคะที่เขาเรียกว่าภาภาวะแทรกซ้อนชนิดเฉียบพลันกับเรื้อรังอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เฉียบพลันก็ได้แก่ว่าน้ำตาลต่ำเพราะว่าเรารักษาไปแล้วยาบางตัวทำให้น้ำตาลตกพวกนี้อันตรายได้ถ้าเผื่อว่าไม่รู้แต่ส่วนมากมันก็จะไม่ค่อยรุนแรงมักจะทราบเองแล้วก็รักษาได้ด้วยตัวเองคือดื่มน้ำหวานก็จะดีขึ้นแล้วนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นมากจนกระทั่งคนอื่นต้องมาช่วยเหลือพวกนี้ก็ถือว่าหนักแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีอาการมากเนี่ยก็ต้องรีบรีบทานน้ำน้ำหวานก่อนถ้าเผื่อว่าไม่หายเนี่ยก็อาจจะต้องรีบมาโรงพยาบาลนะคะอันนี้เป็นภาวะแทรกซ้อนชนิดเฉียบพลันนะคะส่วนเรื้อรังเนี่ยก็มีได้เยอะ
ค่ะ ค่ะ
มากเลยไม่ว่าจะเป็นปลายประสาทหรือว่าเป็นโรคหัวใจหรือว่าโรคทางเส้นเลือดสมอง พวกนี้ก็เป็นอีกพวกหนึ่งซึ่งถ้าเราควบคุมน้ำตาลดีๆแล้วจะ เกิดน้อยมากนะคะและอีกอันก็คือทางไตและทางตา
ค่ะ ก็คุณหมอแนะนำนะคะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานเนี่ยก็ควรจะเช็คสุขภาพในเรื่องของภาวะแทรกซ้อนปีละสองครั้งนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดผู้ป่วยเนี่ยที่ตอนนี้ที่เขาเป็นเบาหวานเนี่ยเขาจะมีวิธีในการดูแลตนเองยังไงที่จะไม่ให้เกิดความเสี่ยงในเรื่องของภาวะแทรกซ้อนนะคะ
วิธีดูแลตัวเองนะคะมันก็มีหลายอย่าง คืออย่างเรื่องอาหารเนี่ยมันเป็นหัวใจเลยของการรักษาโรคเบาหวานนะนะคะ เพราะว่าถ้าคุมอาหารไม่ได้ให้ยายังไงไงน้ำตาลก็ไม่ลงก็จะขึ้นไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็อย่าถือว่าเอายาเป็นที่พึ่งอย่างเดียวว่าเออเราทานยาแล้วเราไม่ต้องดูแลเรื่องอาหารเรื่องออกกำลังกายก็ด้วยนะคะแต่ก็ต้องดูแลว่าเราไม่มีความเสี่ยงเช่นเป็นโรคข้อตาไม่ดีอะไรพวกนี้การออกกำลังกายก็ต้องระมัดระวังด้วย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะและอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องหมั่นหาความรู้อะค่ะ ในเรื่องเบาหวานนี่เป็นเรื่องสำคัญมากค่ะ
ผมเป็นโรคตีบใกล้ในสมองเส้นเลือดตีบนะฮะ
ค่ะ
เรียนถามว่ามีโอกาสกลับมาเป็นได้อีกไหมครับขอบคุณครับ
ค่ะเคยเป็นแล้วมีโอกาสกลับมาเป็นได้อีกไหมคะ
คือคนที่เคยเป็นเส้นเลือดตีบแล้วเนี่ยต้องเรียน คนไข้ทุกคนนะครับว่ามีโอกาสกลับมาเป็นซ้ำได้อีกเหมือนกับว่าเป็นครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเตือนเราแล้วให้เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรม นะฮะให้เรา เข้าใจถึงการดำเนินชีวิตของเราแล้วว่า เราเนี่ยมีการดำเนินชีวิตที่ ผิดปกติไปบ้างจาก ก่อนหน้านี้ นะครับอายุเราที่มากขึ้นเราน้ำหนักตัวมากขึ้นเราไม่ค่อยได้ออกกำลังกายพอดีคนที่ถามเนี่ยเป็นคนไข้ผมพอดีเลยแล้วก็
<laughs> ค่ะ
แล้วก็คุณน้าเนี่ยครับออกกำลังกายเป็นประจำ โดยการว่ายน้ำแต่เมื่อกี้ถามไปแล้วบอกว่าสระว่ายน้ำปิดตอนนี้
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ย คุณคุณน้าเนี่ยจะเดินไม่ค่อยไหว
ค่ะ
พอได้ออกกำลังกายว่ายน้ำโดยโดยผมก็ให้คำแนะนำด้วยว่าถ้าเราทำเป็นประจำเนี่ยก็จะได้ประโยชน์
ค่ะ
การเดินการเคลื่อนไหวเนี่ยคล่องตัวมากขึ้น เห็นบอกว่าคุณน้านี่ออกกำลังกายบ่อยมากว่ายน้ำจน หลายหลายเมตรเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
เอ่อ เดิมทีเดียวผมว่ายน้ำ ไม่ค่อยเก่งนะฮะ <laughs> แต่จะว่าว่ายเก่งก็ไม่ถูกนะแต่ช่วงหลังที่เริ่มว่ายน้ำที่จริงผมใช้
ค่ะ
goggle นะฮะ
ค่ะ
คือเป็นแบบ ว่ายแบบดำน้ำนะ snorkel นะฮะ
ค่ะ อ๋อเป็น snorkel ดำผิวน้ำนะคะ
ครับครับผมก็เริ่มว่ายจาก สองสาม รอบนะฮะ
ค่ะ
คือรอบหนึ่งมัน ห้าสิบเมตรอะไรเงี้ย
ค่ะ
พอไปกลับก็ร้อยใช่ไหม
ค่ะ
ก็ว่ายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จนถึงสิบสิบรอบอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับแต่ว่าช่วงหลังเขา เขาปิดสระน้ำซ่อมมันนะฮะ
ค่ะ
ก็เลยไม่ได้ออกกำลังเท่าไหร่ฮะ คือ ผมใช้ยาตัวหนึ่งคือคาดูล่านะใช้มาสิบกว่าปีแล้วฮะ ตอนนี้ ผมไปเยี่ยมลูกสาวที่เขาทำงานอยู่ที่เยอรมันนะฮะ พอกลับมาปรากฏว่ายามันหมด ก็ขาดขาดการกินยาไปยี่สิบวันนั้นนะฮะ ก็ป่วยเป็นโรค เส้นสมองตีบนะฮะ ครับก็เลย เอ่อ เป็นอัมพฤกษ์ไปด้วย นี่ขณะนี้มันก็เป็นนะมือเนี่ยมันจะสั่นนะ แต่ว่า อันนี้ ผมก็พยายามจะช่วยออกกำลังกายช่วยตัวเองครับ ก็ตอนหลังก็ว่ายน้ำได้ลดลง
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณลุงด้วยนะคะที่ช่วยแชร์ประสบการณ์นะคะก็สำหรับในช่วงค่ะอาอาจารย์ทิติพรมีคำถามนะคะ
ถามแทนคนไข้ผู้ชายนะคะ
ค่ะ
ถามถามอาจารย์จงกลกับอาจารย์วันชัย กรณีที่คนไข้เป็นเบาหวานเนี่ยเราจะเห็นว่าตอนนี้เราพบเบาหวานในคนไข้ที่อายุน้อยลง นะคะ ล่าสุดก็คืออายุสิบห้าสำรวจก็เจอละนะคะ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เนี่ยจะค่อยๆโตเป็นผู้ใหญ่ จนกระทั่ง คิดว่าในอนาคตเนี่ยโอกาสที่จะเจอภาวะแทรกซ้อนอะไรต่างๆเนี่ยคงจะเยอะขึ้น อีกอันที่สำคัญในคนไข้กลุ่มที่จะเป็นวัยรุ่นจนถึงวัยผู้ใหญ่เนี่ยคือเรื่องเอ่อความรู้สึกทางเพศนะคะ ไม่แน่ใจว่าอาจารย์พอจะบอกกับผู้ที่เข้าฟังในวันนี้ได้ไหมว่าเบาหวานมีผลกระทบต่อเอ่อเรื่องนี้หรือเปล่าค่ะ
ถ้าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยมีโอกาสที่จะมีภาวะผิดปกติเรื่องนี้ได้ค่อนข้างจะเยอะโดยเฉพาะเรื่องของการแข็งตัวของอวัยวะเพศนะฮะ ก็จริงๆแล้วมันไม่ได้มีเหตุจากเบาหวานอย่างเดียวเราคงต้องดูทั้งระบบนะครับเรื่องของการสูบบุหรี่เรื่องน้ำหนักตัวที่เยอะเรื่องหลายๆอย่างนะเรื่องของการนอนหลับทุกๆอย่าง
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเป็นแพทย์ผู้ดูแลเนี่ยเราต้องดูแลเรื่องของน้ำตาล อยู่ในเกณฑ์ควบคุมที่เหมาะสมเพราะว่า
ค่ะ
น้ำตาลที่เยอะเกินไปเนี่ยมันจะไปมีผลต่อกระบวนการหายใจของเซลล์
ค่ะ
เรื่องของเอนไซม์ของเซลล์มันทำให้ระบบทุกระบบนะฮะไม่ไม่ใช่ว่าระบบเกี่ยวกับ สื่อประสาททางอวัยวะเพศอย่างเดียวเรื่องชาก็เหมือนกันคือการที่ที่อวัยวะเพศไม่แข็งตัวเนี่ยเกี่ยวกับการชาบริเวณเส้นประสาทบริเวณอวัยวะเพศเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่ามันแสดงอาการคนละแบบ
ค่ะ
นะครับถ้าที่เท้าก็เป็นเรื่องชา
ค่ะ
ถ้าเป็นที่อวัยวะเพศคืออวัยวะเพศไม่แข็งตัว
ค่ะ
ไม่ค่อยมีความรู้สึกนั่นก็เป็นอย่างนี้ด้วยเหมือนกันงั้นน้ำตาลที่สูงมากๆมีเขาเรียกว่ามีสารอนุมูลอิสระค่อนข้างจะเยอะถ้ามีน้ำตาลสูง
ค่ะ ค่ะ
นอนไม่หลับก็มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะ
ค่ะ
รู้ไหมครับน้ำหนักตัวที่เยอะเนี่ย คนที่มีน้ำหนักตัวเยอะแต่น้ำตาลในเลือดไม่สูงความดันไม่สูงเนี่ย
ค่ะ
ถือว่าเป็นโรคเหมือนกันนะครับเพราะว่าคนที่มีน้ำตามีน้ำหนักตัวเยอะเนี่ย จะมีกระบวนการเผาผลาญอาหารของเซลล์เนี่ยอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
คือจริงๆวงจรของของสุขภาพเนี่ย ถ้าเรามองภาพรวมเนี่ยมันมี ภาวะอยู่ห้าภาวะที่เราจะต้องจัดการก็คือ
ค่ะ
โรคเบาหวาน
ค่ะ
โรคความดัน
ค่ะ
โรคอ้วน
โรคอ้วน
ไขมันในเลือดสูง
ไขมันในเลือด
และก็สภาวะเครียดอันนี้เป็นห้า
เครียด
ห้าตัวแปรที่สำคัญมากๆครับ
ค่ะ
ถ้าเราขจัดพวกกลุ่มห้าตัวแปรนี้ได้เนี่ย มันก็จะทำให้ระบบต่างๆในร่างกายเนี่ยดี
สำหรับในช่วงแรกนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะนายแพทย์วันชัยทวีโภคาแล้วก็แพทย์หญิงจงกลกาญจนบัตรที่มาให้ความรู้แล้วก็ร่วมพูดคุยในช่วงแรกนี้นะคะขอเสียงปรบมือให้ทั้งสองท่านด้วยค่ะ คุยก่อนเมื่อกี้อาจารย์เกริ่นไปแล้วทีนี้อยากถามมิสุบ้างว่าจริงๆแล้วออกกำลังกายเนี่ยมันสำคัญกับคนเราในปัจจุบันนี้มากน้อยยังไงคะ
จริงๆเขาบอกว่าการออกกำลังกายเนี่ยให้เหมือนกับการทานข้าวเลย
ค่ะยังไงคะ
เป็นเป็นนิสัยส่วนตัว
คือเหมือนว่าทุกวันเราทานข้าวสามมื้อ
อ่าใช่เราก็ต้องคิดว่าการทานข้าวเสร็จเนี่ยบางคนทานข้าวพักผ่อนใช่ไหมคะก็จะลืมเรื่องการออกกำลังกายเพราะว่าจะคิดว่าทั้งวันเนี่ยเราเหนื่อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การการพักผ่อนก็คือดีที่สุดละก็จะหลงลืมกันไปแล้วเท่าที่ที่ผ่านมาส่วนใหญ่เท่าที่เราไปตรวจร่างกายที่คนมา
ค่ะ
check up มาตรวจร่างกายมาเนี่ยจะพบว่าปัญหาหลักนี้ก็คือเรื่องคอเลสเตอรอลสูงไขมันในเส้นเลือดสูงแล้วก็จะมีพวกเบาหวานในกลุ่มคนทำงานเกือบทั้งนั้นเลย
ค่ะ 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 ค่ะ
แสดงว่าขาดเรื่องอสุดท้ายใช่ก็อยากจะให้คิดว่าการออกกำลังกายเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของของชีวิตประจำวันนะคะแต่ก็เลือกให้ให้เหมาะว่าเราจะออกกำลังกายเนี่ยวันสัปดาห์ละกี่ครั้งบางคนบอกไม่มีเวลาจริงๆเนี่ยนะคะอาจจะสัปดาห์ละครั้งน้อยที่สุดก็ควรจะทำ
ออกกำลังกาย ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวก็กลับมาที่พี่โหน่งบ้างนะคะตอนนี้
ต้องทานอาหารก่อนออกกำลังกาย
ค่ะทานอาหารก่อนออกกำลังกายนะคะนี้เราออกกำลังกาย
ยังไม่ได้ทานเลย
แล้วกลับมาทานอาหารกันวันนี้เห็นเตรียมอาหารมาเยอะแยะเลยเกี่ยวข้องยังไงกับการควบคุมระดับน้ำตาลของผู้ป่วยบ้างหรือเปล่าคะ
จริงๆนะคะในในไม่ว่าคนที่เป็นโรคหรือไม่เป็นโรคเราต้องรับประทานอาหารใช่ไหมคะทีนี้การรับประทานอาหารที่สมดุลเหมาะสมเนี่ยก็จะช่วยให้เราเนี่ยดำเนินชีวิตได้อย่างเป็นสุข
ค่ะ
ทีนี้ในผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยค่ะก็จะมีปัญหาก็คือว่าอาหารทั้งหลายทั้งปวงที่รับประทานเข้าไปแล้วอันแรกมันจะต้องเปลี่ยนเป็นกลูโคสหรือเป็นน้ำตาลที่จะเข้าเส้นเลือดเพื่อจะใช้ในการทำกิจกรรมก่อนใช่ไหมคะทีนี้คนไข้เบาหวานดังที่อาจารย์จงกลแจ้งว่า
ค่ะ
มันจะขาดอินซูลินซึ่งจะนำน้ำตาลเข้าเลือดไม่ได้นะมันจะต้องกำหนดอาหารให้พอดีนะคะในผู้ป่วยเบาหวานจริงๆก็รับประทานอาหารตามปกติแต่ต้องให้เหมาะสมกับภาวะร่างกายขณะนั้นจริงๆการดูแลตอนนี้นะคะโรคทั้งหลายเนี่ยเขาบอกว่าอาหารเป็นยาถ้าเรารับประทานอาหารถูกต้องนะคะ เขาบอกว่าสมัยก่อนแทบจะไม่ต้องไปหาหมอเลยทุกวันเนี่ยเขาเรียกว่า metabolic syndrome ก็คือว่าโรคที่เกิดจากการกินทั้งนั้นไม่ว่าไขมันหัวใจเบาหวานกระทั่งโรคไตเพราะฉะนั้นถ้าคุณกินอาหารให้ถูกส่วนนะคะเขาแนะนำหนึ่งกินประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เกลือประมาณวันละไม่เกินหนึ่งช้อนชา นะคะแล้วก็ไขมันก็ประมาณสามสิบกรัมเอ้ยโทษที สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ total energy ก็ประมาณวันละหกช้อนชานิดเดียวเองไว้ผัดไม่ไม่ควรจะทอด ทั้งหมดถ้าทำปัจจุบันแบบนี้นะคะกินผักผลไม้ทุกมื้อในปริมาณที่กำหนด นะคะไม่ใช่กิน เงาะครึ่งโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณก็จะรักษาสุขภาพได้ดีค่ะ
คุณหมอพินิตานะคะเอ่อเมื่อวานนี้นะคะเราได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของเบาหวานนะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของภาวะที่เกิดกับระบบสมองนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของดวงตากันนะคะ ทีนี้คุณหมอโอเคนะคะเเราเริ่มคำถามกันเลยนะคะก็เดี๋ยวจะขอถามคุณหมอนิดนึงค่ะว่า ถ้าผู้ป่วยเป็นเบาหวานแล้วเนี่ยมันจะส่งผลยังไงกับดวงตาบ้างคะคุณหมอผลข้างเคียงที่เกิดขึ้น
ค่ะเบาหวานนี่ก็เป็นโรคที่มีผลกับอวัยวะทุกส่วนของร่างกายนะคะ
ค่ะ
ดวงตาก็เป็นอวัยวะปลายทางอันหนึ่งซึ่งซึ่งจะมีความผิดปกติในผู้ป่วยทุกคนที่เป็นเบาหวานนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ ความผิดปกติที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเป็นระยะแรกเนี่ยคนไข้จะไม่มีอาการอะไรเลยค่ะคนไข้จะเริ่มมีอาการมัวหรือมองไม่เห็นเนี่ยก็ต่อเมื่อเป็นระยะ
ค่ะ